สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ กับผมผู้กองสมพานพี่น้อง อยู่บ่อกบสมพานฟาร์มกบ บ้านโนนราศี ตำบลเขาไร่ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ รหัสไปรษณีย์ก็ 44140 พี่น้อง จำผิดเรื่อยนะครับ 44130 พะนะ เคยอยู่บรบือ เคยอยู่กุดลัง เลยจำผิดพี่น้อง <coughs> มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่เท่าไหร่ 20 มกราคม 2565 นะครับ ประมาณ 9 โมงไปถึง 10 โมงนี่พี่น้อง 9 โมงกว่าถึง 10 โมง สิพามาเบิ่งกบ สิเอาบ่อมาลงบ่อใหม่พี่น้องนี่ บ่อใหม่เด้นี่ วานนี่ลงถ่ายเทื่อหนึ่งแล้ว เมื่อวานนี่ให้เบิ่งแล้ว เดี๋ยวสองบ่อนี่ทันใส่ประตูนะครับ ส่วนสองบ่อนี่ใส่ประตูแล้วก็กบมาลงแล้ว ก็สิหาพ่อแม่พันธุ์ลงอีกบ่อหนึ่งพอดีนี่พี่น้อง เห็นมันเป็นสามชุดนะครับ ชุดละ 100 กว่าตัว 100 กว่าคู่นะครับ เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง <coughs> ผมเปลี่ยนน้ำแล้ว โอ้ ผมเปิดน้ำออกแล้ว อันนี้แม่พันธุ์พี่น้องนี่ แม่พันธุ์นะครับ ได้เห็นบ่พี่น้อง ขยายมันกันนะ นี่ เข้าไปใกล้บ่ได้ น้ำสิกระเด็นใส่นะครับ น้ำสิกระเด็นใส่กบ ใส่กล้องนะครับ งามอยู่เด้อพี่น้อง งามอยู่ เดี๋ยวเปิดน้ำล้างให้เขาก่อน นี่ น้ำง่ายบ่พี่น้องว่า นี่เปิดน้ำ นี่น้ำอยู่ใต้ นี่ เอาเปิดลงเลยนี่ แห้งๆก็ได้ แห้งๆยิ่งดีนะครับ ล้างแห้งยิ่งดีนะครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่ ล้างแห้งยิ่งดีพุ่น ไปพุ่นพี่น้อง เปิดแห้งๆเลย มันไม่ค่อยสะอาดนะครับ ต้องใส่น้ำแห้งๆพี่น้อง ไม่ค่อยแน่นอน นี่สะอาดจางบางเลย ขาวจั๊วะ <laughs> แต่ว่าโดนๆใส่น้ำเขียวๆกันแล้วว่าต้องเข้าไปขัดเอานะครับพี่น้อง โดนใส่ดิเขียวยงๆคือเก่าเนาะ เจอนี่มันบ่มาอยู่นะครับ อาจจะถืกแสงเด้อพี่น้อง บ่ชัดปานใดนะครับ นี่บ่อนี่แล้ว มันมาบ่อนี่มัน นี่ตัวผู้นะครับ บ่อตัวผู้นี่ เปิดน้ำอีกก่อน ไล่ก่อน นี่ เปิดน้ำไล่ก่อนพี่น้อง นี่เมื่อคืนนี่ด็อกเตอร์มานอนเฝ้าคราวเดียวพะนะ อาลานเลยพะนะ ย่านเมียไล่ชวนเมียบ้านพะนะ นี่เห็นไหมพี่น้อง ทำความสะอาดให้เขานะครับ ไปไล่พุ่นก่อน เอ้า ยังตันหูเลยนะ หูน้ำก็มี สะอาดดีไปพี่น้อง เพิ่งนะ เอา สะอาดดีอยู่ดอก พุ้นนะ ล้างบ่อให้เขาแล้วก็ แดดออกเล็กน้อยก็สิเกลี่ยให้เขากินเหยื่อก่อนพี่น้อง มื้อนี้เดี๋ยวยาถ่ายให้เขากินมื้อนี้ ผสมยาถ่ายให้เขากินนะครับ ทั้งสี่บ่อเลยนะครับ นี่ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง คลิปเอาสั้นๆ นะครับ ปลูกตะไคร้อย่าลืมกดตะไคร้เด้อพี่น้อง เอ้ย ปลูกตะไคร้ ปลูกต้นตะไคร้อย่าลืมสับต้นตะไคร้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ลืมไปนะครับ เอา พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ